มาที่วันต่อไปทำนายผู้ที่เกิด วันจันทร์ทำนายตั้งแต่วันที่26มิถุนายนจนถึงวันที่3กรกฎาคม ปีพ.ศ. 2565นะครับ ระยะการทำนาย7วัน มาดูสิว่า ผู้ที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้จะได้ไพ่อะไร โอ้โหได้ไพ่9เหรียญ ช่วงนี้การเงินกำลัง บางท่านนี่มีทรัพย์สมบัติ กินเงินเก่ากินบุญเก่า ชื่อเสียงเงินทองมีไพ่เดอะซันมาด้วย ได้ชื่อเสียงเงินทองอยู่เหมือนกัน ในไพ่เด็กถือดาบ มีปัญหาเรื่องของอารมณ์ ได้ไพ่ฤาษี ไพ่ฤาษีนี่ทำคนเดียวบริหารคนเดียวจึงจะประสบความสำเร็จที่ดี ถ้าทำงานกันเป็นคู่ให้ระวังเรื่องของอารมณ์ ส่วนเรื่องการเงินจะเดินเติบโตที่ดี มีไพ่พระมาด้วยก็ได้ มามากก็ต้องประหยัดมัธยัสถ์ เพราะว่า ผู้ที่เกิดวันจันทร์จะมีเรื่องให้เสียเงิน สูงอยู่เหมือนกันต้องไปพยายามประหยัดมัธยัสถ์ บริหารอะไรต้องคิดให้รอบคอบ ไพ่ฤาษีผู้หลักผู้ใหญ่ขอให้การช่วยเหลือที่ดี อาจจะไม่มากแต่ก็ได้เรื่อยๆ ต่อไปเรื่องความรักความรักคนโสด คนโสดไม่ค่อยดีเท่าไหร่คนโสดนี่ ชอบอยู่คนเดียวช่วงนี้ คนโสดมักจะชอบอยู่คนเดียว ชอบศึกษาหาข้อมูล ชอบอยู่กับ ตัวเองช่วงนี้ศึกษาธรรมะ ส่วนคนมีคู่ส่วนด้านคนที่มีคู่ ถือว่าประสบความสำเร็จที่ดี คู่ส่งเสริมซึ่งกันและกันสำหรับคนที่อยู่ด้านที่มีคู่ แต่อาจมีปัญหาเรื่องของอารมณ์บ้าง มีการขัดแย้งนิดหน่อย ไม่มากไม่มายนัก การเงินโอเค ต่อไปเรื่องข้ออุปสรรคข้อส่วนใหญ่จะเป็นข้อเรื่องของอารมณ์ มีภัยพลาดหนุนถือว่าปลอดภัยดี จะเสียเงินทองได้เต็มที่ส่วนเลขเด่นของผู้ที่เกิดวันจันทร์ก็คือเลข9เลข19เลข1กับเลข9เลข0ส่วนอันนี้ก็เลข9เลข9ออกไว้ อันนี้เลข5 โอเคนี่คือ ดวงของผู้ที่เกิดวันจันทร์ถ้ามีคำถามเพิ่มเติมก็ฝากข้อความทิ้งไว้นะครับขอบคุณครับ